ต่อเลยครับคันนี้ครับจากโลดอะไหล่ซิ่งครับ
โลดอะไรที่ตลาดไทยครับ อาร์ บี ซี และทีครับอาเหล่าออฟชอยครับ เวลายังไม่เป็นทางการนะครับ ตอนนี้น่าจะอยู่ลำดับที่หกครับ สิบเอ็ดจุดห้าสองสี่ครับ ที่ตลาดไทยครับ อาร์ บี ซี และทีมอาเหลาออฟชอยครับส่วนด้านหนึ่งปีครับเป็นมานพศรีวิไลครับ สวนนายวัดพัทยาครับบายแบงค์บ้านนานครนายกผลิตภัณฑ์โตเกียวครับตอนนี้แบงค์ทำเวลามาอยู่ลำดับที่สามนะครับ สิบเอ็ดสามเจ็ดสี่ นะครับส่วนโลดคร่าวๆนะคร่าวๆอยู่ลำดับที่หกนะครับ
หนึ่งหกเก้าหนึ่ง หนึ่งหกสองสี่ สิบเอ็ดเก้าสี่สี่ครับ
มาดูโลดอะไรที่ตลาดไทยครับ จะขยับ
ร้อยห้าสิบ
ได้หรือไม่ครับ
ร้อยเก้าสิบสาม เอ สิบห้าศูนย์เจ็ด
เจ็ดครับ นี่ครับ หมายเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์ครับธีรเศรษฐ์จันทวิมลบุ๊กอุดรครับ อาวันสปปเลสครับ เลยครับหกสิบเก้าลิตรแบงค์ทองสามตั้มมอนเตอร์ไพบูลย์ช่วงล่างซิ่งครับ มาครับมาดูคู่นี้ครับ ธีรเศรษฐ์จันทวิมลครับ บอลบุ๊กอุดรครับแอนสุพรรณ หนึ่งเก้าครับพี่นางสปปเลสซิ่งครับ ส่วนหมายเลขหนึ่ง
โอ้ยหนึ่งหกหกศูนย์ครับ หนึ่งหกเจ็ดศูนย์สิบเอ็ดเก้าสี่หกครับ ร้อยเก้าสิบสองครับ
และดูและดู
สิบสองศูนย์ศูนย์เก้าครับ
คันนี้น่าจะเป็นคันสุดท้ายครับที่คันรับหนึ่งสองครับ
เป็นรัฐพงศ์ครับอนุพันธ์ครับดีแซนโรซี่ครับตั้มมอเตอร์เอสตลาดครับ ในรุ่นนี้ก็เป็น
หนึ่งหนึ่งสองครับเป็น
รัฐพงศ์ครับ ครับทีมวิ่งสิบเอ็ดจุดห้าเก้าห้า
หนึ่งหกเจ็ดสี่
ดูเวลาหยุดอยู่ที่
สิบเอ็ดห้าสามสอง
ตกไปเลยครับ
เรียบร้อย
ร้อยเก้าสิบห้าครับ
สามสองครับ
ครับผมก็